แม่ครับขอบคุณรางวัลนะครับ ขอบคุณช่อดอกไม้สวยๆนะครับ ขออนุญาตรับรางวัลก่อนเด้อนะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณคุณแม่นะครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาลัยน้ำใจจากบ้านฮักนนท์ดวลเพลงชิงทุนนะฮะ ขอบคุณหลายๆนะครับผม ครับกับเมื่อนี้ก็ นนท์ดวลเพลงชิงทุนพี่น้องเมื่อนี้ได้มีโอกาสนะครับ ได้กลับมาบ้านหลังเก่าครับบ้านเคยอยู่อู่เคยนอนนะครับเมื่อนี้ก็ดีใจหลายบ่คิดบ่ฝันนะครับพี่น้อง บ่คิดบ่ฝันว่า เจ้าของสิไปประกวดร้องเพลง ขอบคุณครับ ครับผม มองนี้ก็เป็นมองที่ ฝึกสอนนะครับฝึกสอนนนท์นะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์บ่ว่าจะเป็นพ่อบุญถือนะครับคุณแม่ชวราหารสุริ พี่ใหญ่สุริยานะครับพี่หนึ่งสุรชาติพี่เจี๊ยบนะครับ แล้วก็ทีมงานสุขุสุคนบ่ว่าจะเป็นท่านอาจารย์นักดนตรีนะครับผม สุขุสุคนเนี่ยคือถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ ของนนท์นะครับ ถ้าไม่มีรัตนศิลป์นะครับ กับบ่มีนนท์ ในมือนี้ครับพี่น้องครับสวัสดีครับรัตนศิลป์อินตาไทยราชเท่านี้ครับผม เพื่อว่าเป็นการเสียเวลาพี่น้อง เข้าไปเงากันดีกว่าครับพี่น้องลูกฟอนน้ำกันเด้อฟอนน้ำใสฝนนี่แหละครับผม
หมอลำโบราณย่านคนว่าไม่ทันสมัย ก็แล้วแต่ตามใจได้ทุกทางบอกความเจ้า ดอกวาสนาเต่าคอยเคลือบคอยค้างนานกระต่ายบ่ออก อายคนกระจอกบอกได้สามคำ กันแล้ว แต่ อ้าวลูกฟันแล้วครับพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยอ่ะ เฮ้ย ลูกอีแม่ลูกอีแม่ลูก โอ้ยนอนายนอนายตายตายแท้หัวใจเป็นแผลยืนเศร้าของพวงไปพวงผู้ไม่ใหญ่บอกเคยเบาสังลาไปก่อนหน้าหอดบ่ว่าจะคำช่างใจดำดังสีกาวาสนาอายมันบ่ถึงจึงเสียเจ้าให้เขาไปครองน้ำตาน้องเสียน้องเพราะจนลืมคนตำถอยน้ำตาย่อยนังแนมเจ้ายิ้มแย้มอายเป็นผู้นอนซ้อมเจ็บระบมทั้งในขีดไปใจท้อ เจ้าบ่งออายยังแค่น้องคือเก่าน้องมีเขาอายยังมีเจ้าในใจเสมอ ก็แล้วแต่เจ้าเสี่ยวผู้ใดก็แล้วแต่เธอ หมอลำทำใจบ่สู้กับไผแข็งไปย่านเธอก็แล้วแต่อายตายยืนเธอเลย มันสิทธิ์ของเธอ จะเลือกเอาใคร ทำใจได้จะปวดปานใดกระทนใดคือเก่าทำใจได้จะปวดปานใดกระทนใดคือเก่าใจบ่มักแต่เจ้าละเหงาห่วงบ่ตายความผิดหวังบ่ฟังความมากายออกจากหัวใจบ่เอาไผมาแทนที่เธอเด้อน้อง ได้แต่มองมองน้องกับเขาเศร้าใจลีด้วยความยินดีไม่มีเหตุผลของคนผิดหวังใหญ่จังพ่อยี่ดังหลายน้อยมันอกอังคนที่อายหักอยู่สุขสมหวัง อายน้ำตาพังกันแล้วแต่ เป็นคนแพ้อยู่ตามภาษาและหากินเศร้าคำเป็นคนแพ้อยู่ตามภาษาหากินเศร้าคำว่าเสียงน้ำแก่นแก่นละแท่นน้ำลงคอย่ามคิดพ่อก็เป็นงอนมาต่ำก็แล้วแต่เธอเด้อคำอย่าจำมันไว้ ก็แล้วแต่ใจ ของนางเด้อของนางเด้อ อ้าวไปต่อกันเลยครับพี่น้องครับกุหลาบแดง14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจเบาๆ เมื่อยามคุณเศร้ามันคงผ่อนคลาย คลายวันที่14 กุมภาพันธ์นางจำน้องชื่อใช้บ่ถือดอกใบละมาให้ซื้อหยังคิดบางครั้งเฮานางคุยกันเคยหัวหนุตักผักปิ้งอิงรักนางจำได้หรือว่าลืมแล้วนอสาธุเด้อคือพ่อวันนั้นแด่ใครหัวใจที่มอบแด่นางกุหลาบสีแดงวันรักวาเลนไทน์ดวงจิตของพี่สบายดวงจิตของพี่สบายถึงเป็นกระต่ายไม้จันก็ยอมซ้อมเมื่อใดสิร้อนเมื่อใดสิพ้นละจ้องจำบนฟ้ากระต่ายยังปรารถนา กระต่ายยังปรารถนาวันไหนจันทราจะหล่นลงพื้น ดิน ไม่สิ้นชีวิตขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่ให้ซึ่งความหวัง กุหลาบแดงเศร้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันไหนเขาชังเจ้า จงคืนมา ขึ้นมาบ้านเงินสันคนเก่าเพราะเหม็นหน้าเจ้าให้ขึ้นเยาอย่ารอให้คือพ่อคนส่งเดินนางให้คือพ่อคนส่งเดินนางขันจะหวังไว้ใจส่งขึ้นเด้อดองให้ส่งคืน เดินนางนอง ขอบคุณสุขุมสุขคนครับขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับผม ขอบคุณน้ำใจพ่อแม่พี่น้องนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับโอ้มื้อนี้ดีใจหลายเนาะพี่น้องเนาะ ขณะฝนตกพี่น้องยังมาหลายอยู่ <laughs> นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณกำลังใจที่มอบให้กับรัตนศิลป์อินตาไทยราชนะครับ ฝากน้ำเด้อพี่น้องเด้อนะครับฝากผลงานเพลงนะครับของนนท์ไว้น้ำเนนะครับไว้น้ำอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องนะครับผม
โอ้สวดๆอีกจักบาทแน่พี่น้อง
ขอบคุณครับผม
สวดๆแน่โอ้ยนี่น้องนนท์นะครับเป็นไงครับมื้อนี้มาบ้านเก่า
ดีใจหลายครับวันนี้ครับ
ดีใจหลายเนาะ
แมนครับผมบ่คิดบ่ฝันว่าเจ้าของสิแบบออกจากบ้านหลังเก่าไปในตอนนั้น
ครับ
บ่คิดว่าสิได้ไปประสบผลสำเร็จ
ประสบความสำเร็จ
นะครับ แมนครับผม
แล้วก็ได้กลับมาเยี่ยมบ้านเก่าครูบาอาจารย์แล้วก็มาให้กำลังใจน้องๆทีมงานรัตนศิลป์นำ
ครับ แมนครับวันนี้มาให้กำลังใจนะครับ
ครับ ขอบคุณหลายๆแล้วก็ให้เกียรติทีมงานรัตนศิลป์ของเฮาสวดๆให้น้องนนท์ของเฮาแน่ครับฝากติดตามผลงานน้องนนท์นำกันแล้วกันครับผม
ขอบคุณครับ
ครับในช่วงนี้ครับขอเรียนเชิญ